มื้อนี้สิมาพาเบิงสวนดอกไม้ และการนะเขาเจ้าขายเป็นดอกไม้เนาะอยู่ในห้างขายดอกไม้ อัน ไปกุ้งสิพาเข้าไปเบิ่งกันเลยช่วงนี้โควิดก็เลยได้ใส่หน้ากากในในหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ กุ้งมีในเด้อพี่น้องเด้อโอเค ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่า มันสิงามส่ำใดโอเค งามบ่พี่น้องเอ้ย พาเบิ่งดอกไม้ดอกไม้ มีหลากหลายสีสัน สวยงาม ใกล้ๆบ้านนี่แหละห้านนะขี่รถมาก็ประมาณสิบนาที สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย ทั้งเทิงก็ห้อยเป็นภูมิเป็นภูมิอยู่ งามพี่น้องเอ้ยงามสะอ่อน สะอ่อนเนาะสะอ่อนเนาะงามหลายงามหลาย มีทุกอย่างทุกสี ราคาก็บ่แพงตอนนี้ อ่า มีแต่สามดอลปลายไรว่าสี่ดอลเนาะ งามงามงาม ผู้ใดอยากได้มาซื้อเอาเด้อ หรือสิให้อันนะกุ้งมีพากัน กุ้งมีไปซื้อให้ก็ได้ ต้นดอกกล้วยไม้ อยู่ในห้างเด้อนี่ได้เข้ามาในละ ทางในของต้นนั้นต้นจังซี่นี่เพิ่นจะเอาเข้ามาไว้ในเพราะว่าอยู่นอกมันร้อนหลายอาจจะนี่ ต้นกล้วยไม้กะ ต้นหนึ่งกะสามสิบสี่ดอล เก้าสิบแปด ตัวตัวนี้สิบหกดอลเก้าสิบแปด เห็นบ่เลย เป็นดอกละงามงาม มีแต่ดอกไม้งามงามทั้งนั้นเลยคุณนะพี่น้องเอ้ย งามงามงาม อันนี้มัน เพิ่นฮ้องว่าต้นนางกวักแดงบอกพี่น้องฮ้องว่าจะไหนช่วยบอกมาหน่อยเด้อ ข่อยมักหลายต้นไม้นี่นะข่อยจะมักมาเบิ่งแล้วก็มาซื้อตลอด ไปใส่ห้านข่อย ต้นนี้ก็โอ้งามหลายต้นนี้นะ เท่าไหร่เนาะนี่เนาะสิบ่ได้ซื้ออีก จากต้นบ่มีบอนตั้งอยู่บ่เนาะอยู่ห้านนี่ งามบ่พี่น้องเอ้ย งามหลายงามหลาย อันนี้ก็แม่นต้นไม้แบบอยู่บ้านเฮานั่นแหละเจ้าค่ะ มีครบ ทุกชนิด ต้นไม้ ดอกไม้ งามหลายเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นต้นดอกคันสิบ้านเฮาก็สิเป็นดอกวาสนาที่บ่นี่อยู่อเมริกาก็มีขายเนาะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่เขาเจ้าขาย อันนี้ก็ต้นไม้เขาเจ้าสำหรับปลูกในบ้านในเฮือนพี่น้อง งามหลาย ค่อยก็สะอ้อนแต่มาเลาะเบิ่งต้นไม้อยู่นี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละเวนอยากได้ <laughs> อยากได้หมดนี่แต่ว่าอยู่เฮือนบ่มีบ่อนเมียนแหละ อันนี้แม่นเพิ่นฮ้องว่าดอกลาเวนเดอร์ งามหลาย ทั้งลุ่มก็เป็นผัก ผักแคลสี green สีเขียวแล้วก็สี purple สีสีม่วงนะ นี่ผักแคลงามหลายพี่น้อง เบิ่งดู ดอกลาเวนเดอร์ก็งาม สองเบื้องนี่ อันนี้ก็ดอกไม้ ตัวนี้เป็นดอกแบบอยู่บ้านเขาเนาะ อันนี้เพิ่นฮ้องดอกหอนไก่บ่คือดอกอหย่างข่อยก็บ่ฮู้ดอกหางหมาบ่ ภาษาบ้านเฮานะ งามๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยตาสะอ่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกลาเวนเดอร์เนาะ งามงามงาม มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พามาชมแต่ดอกไม้นี่แหละ เพราะว่ามันงามหลายเอาบรรยากาศดอกไม้งามๆมาให้เบิ่งมื้อนี้นะ และมันก็มีต้นบักเพชรนำเบิ่งแม่บักเพชรนี่ ต้นหนึ่งสามดอลสี่สิบเก้ามีหมากเพชรก็เป็นหมากแล้วเนาะซื้อแล้วก็ได้กินเลย <laughs> อันนี้ดอกคล้ายๆดอกขอนไก่บ้านเฮามันเป็นเหลืองๆสีนะสีส้มๆงามงามอันนี้กระถางหนึ่งสิบเก้าดอลเก้าสิบแปดโอ้บักเพชรบักเพชรสีม่วงบักเพชรสีม่วงเนาะบักเพชรสีม่วง
Garden, outside call eight
หมดถังนี่ก็สิบเก้าดอลเก้าสิบแปดบักเพชรสีม่วงก็มีข้างนี้ก็มีเป็นต้นไม้มงคล ต้นหนึ่งเก้าดอลห้าสิบแปดเฮ้ย sorry เด้อห้าดอลเก้าสิบแปดเว้าปีนพี่น้องเลยเป็นต้นไม้มงคลดอกแท้เด้อนี่นะบ่แม่นปลอมเด้อเห็นบ่นี่อันนี้ก็แม่นกระบองเพชรเนาะกระบองเพชรดอกบองเพชรเห็นบ่สีแดง มีหลายสีเป็นดอกแล้วนี่งามๆทั้งนั้นเลย งามๆทั้งนั้นเลยพ่นนะอยากได้ไปปลูกอยู่เฮือนก็มาซื้อเอาเลยเด้อดอกไม้มงคลนะแถวนี้นะข่อยก็มีหลายแล้วอยู่ห้าน เพราะว่าข่อยมักปลูก ดอกมงคลโอ้นี่นี่นี่งามหลายนี่สิบ่ได้ซื้อมาจากเต้าบ่เนาะคือมางามแท้ ตายตาย มักแหงได้นี่ มักเมิดอยู่นี่นะ สะเพาะตัวนี้นี่นะ ดอกกระบองเพชรนะจะแม่นมันงาม มักน้ำบอพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็กด อันติดตามให้ในเด้อ ให้กำลังใจ เพราะเพื่อว่ากุ้งมีจะได้สร้างอะนะคลิปต่อไปให้เบิ่งอีก เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อคลิปนี้ก็หมดเท่านี้ก่อนบ่มีอย่างไรก็มีแต่ดอกไม้งามๆนี่แหละมาฝากพ่อแม่พี่น้องเขา ซอยเบิ่งนำกัน ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ มีโชคมีลาภแบบต้นไม้นี่ต้นไม้นำโชคทางนั้นเลย โอเค พ้อกันคลิปหน้าเนาะ โอเค บ๊ายบาย